ส่วนพี่จ๊ะนี่เขาเป็นน้องสาวพี่
ฮะ
พี่ก็ขายอาหารตามสั่งสมัยก่อนอดีตเคยเป็นดารา
อ่
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นดาราก็คือไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายแต่ไอเนี้ยคิดคิดว่าตัวเองเนี่ยโด่งดังเหลือเกินไม่มีใครรู้จักหรอกมีแฟนคลับอยู่คนเดียว
า ฮะ
เหมือนเวลาพี่นั่งไลฟ์สดอะ ไม่เยอะมาก
จำกัดคนดู
ใช่
ฮะ
เหมือนจะหลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันก็มีความสุขดี
ครับ
นะครับ
เรื่องนี้แม่ตั๊กมาด้วยจ๊ะกังวลเพราะว่าเอ้ยแม่ตั๊กมากังวลว่าตำแหน่งของนางเอกเนี่ยมันจะไม่ใช่จ๊ะ
ครับ อืม
ยังไงฮะพ่อพ่อต้องเล่าเรื่องนี้
กระจาเขานั่นแหละเขาเป็นนางเอกเลย
อ่า
นะครับแล้วก็ส่วนพี่ตั๊กนี่เขาก็เอ่อก็เรียกว่าเป็นเป็นตัวเด่นอีกตัวนึงนะในในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ใหญ่ที่ก็แสดงก็พอใช้ได้นะเท่าที่ดูดูมาก็พอใช้ได้
ฮะ
แต่แต่ต้องต้องฝึกกันอีกเยอะ
ต้องปรับปรุง
เขา
ใช่
เขาบู๊กันด้วยนะในเรื่องอะ
หรอ เหรอฮะ
เวลาลงไม้ลงมือเนี่ย
เปรี้ย
ของเรานี่ใช้มุมกล้องนะบัดซบ
เฮ้ย
อย่างนี้เนี่ยของเขาจะตบไงนะ
โอ้ยโอ้โห
เขาจะเล่นจริงเจ็บจริง
อ๋อ
ตบเป็น
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือตบเป็น
เออ
ครับผม
แล้วชอบที่กัดฟันล้อด้วยเมื่อกี้
กัดวัดล้อ
ของเขายังไงนะ
กัดล้อเลยรู้น้ำหนักมือมันอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับของพี่นุ้ย
พี่นุ้ยพี่นุ้ยก่อนก่อนจะจบผมฝากอะไรอย่างนึง
เรื่องอะไรวะ
บอกเขาเร่งแอร์ผมนิดนึงได้ไหม
ไปทำอะไรมาเหนื่อยเนี่ย
โอ้โหนี่จะตายอยู่แล้วเนี่ย
ก็แค่ยืนสัมภาษณ์มึงเหงื่อออกทำไมวะ
กลับมาที่อาไทยอีกครั้งหนึ่ง
ป้า
โอ๊ยพอแล้วมั้งพี่
เอาอาไทยหน่อยอาไทยหน่อยเมื่อกี้คืออาไทยต้องบอกว่าท่านในวงการเขาก็คือคลังมุกเก็บมุกตลกในวงการตลกไว้ทั้งหมด
จะเป็นลม
จะเป็นลม
จะเป็นลมจะเป็นลมแล้ว
พี่
ตายหน้าซีดแล้วมือ
พี่ก็น่าจะถามเกี่ยวกับมุกก่อนผมจะได้ไม่ต้องตีลังกา พี่ก็ถามมุกเลยสิพี่
อะไรสงสาร เออ
เออดีดีดี
ไม่ใช่เอาให้ตัวเอง
เราอะเช็ดเราเออ
อ๋อ
เหนื่อยไหม
โอ้โหยังจะถามอีกเหรอ
อาไทยเขาเก่ง
เออ
อาไทยเขาเก่งอ่าไม่ว่าจะเป็นมุกลอยหรือว่ามุกตับหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ฮะ โชว์หน่อยได้ไหมครับพ่อโชว์คู่กันหน่อยได้ไหมฮะ
อ่า โชว์ได้เลยเอ่ออย่างภาษาไทยบอกผมภาษาอังกฤษ
แฮ่
นะ accent เพิ่มหน่อย accent
ยังไงยังไง อ๋อ
ผม
แฮ่
ช้าๆลากๆนี่มีฝรั่งเขานั่งดูอยู่นั่นนะ
Hello
เออใครโทรหา
เออสวัสดี
ไป ผม
แฮ่
ลากสิ
แฮ่
ผม
แฮ่
เอาน้ำข้าวไหม
อ่า
ฮะไม่ใช่หมา
จับตรงไหนตอบตรงนั้น
ครับ
ผม
hair
หัว
head
หู
ear
จมูก
nose
ตา
eye
คิ้ว
eyebrow
อะไรไอบาวอะไร
ไอ้บ่าวไอ้บ่าว
ถูกแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับพี่
ไอ้บ่าวไป
อ๋อพี่พี่ขอโทษ
ใจเย็นใจเย็นพี่อีกทีนึงอีกทีนึง
ถูกถูกแล้วพี่ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วพี่
สมัยก่อนที่เล่นแม่งบาวอย่างเดียว
โอ้ยมันรีบดิ
ไอเวนสมัยไอบาว
พี่ยอดพี่ยอดบอกตัวปูไม่ค่อยคล่อง แต่ผู้บริหารต่างชาติขำอยู่
<laughs>
ได้ได้ได้
พ่อได้ ได้อยู่
โชว์เลยผม
Hair
หัว
head
หูจมูกตาคิ้ว
ear nose eye eyebrow
ปาก
mouth
แขน
arm
มือ
hand
นี่แม่
หำ อันนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
เอช ดับเบิลยูเอ็ม
โอ้ยตายแล้วฮากันแบบว่าโอ้โหเป็นไงฮะคุณแถวหน้าสองแถวหน้า
เอาเป็นตับๆเลยไหม
ขอดูหน่อยครับพ่อ
เออ
ในหนังไม่มีแต่นี่แถมให้
ขอดูหน่อย
กลับเลยไปไอ้กัดภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษโอ้สบายเลยพวกผมเนี่ยเรียนจบสูงมากมหนึ่งผมจบบล็อง
เออ เป็น เออ
มสองนี่เวียดนาม
ห้า
มสามอิตาลีมสี่เคนยา
เออ แล้วบอห้า
เข็นผัก
เฮ้ย
ช่วยแม่อยู่ประคอง
อ๋อ
ไม่นึกไม่ถึงเลยต้องตามมาแห่กันถึงที่นี่
เรียนสูง
แล้วคิดดูนะอยู่ใน
เรียนสูงเหรอ
ครับผม
กองแบบนี้ทั้งวันกูจะบ้า
ห้องให้เป็นศัพท์ที่
เป็นศัพท์เหรอครับ
วันหนึ่งถึงทูยูท่านหวันสวิตซิกนั่งยังหนุ่มรูมห้องรองยาวขาวไว้กาไอไอฟากาไฟตายไปปะทุย
เฮ้ย
เอาใหม่เลยเทคสอง
เทคสองพี่เอาเลย
หนูดีกว่าหนูดีกว่า
เอาคนละอันคนละอัน
เด็กรุ่นใหม่ต้องท่องได้ สลับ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 
ยังแมว
Cat
แมทเสื้อ
เสือ coat
เรือข้างข่าวแรดคนนี่แผนที่แคป
boat bat หนู man map ปู
พริกคู
หมู teeth
ฟิตหมวกม้า
ปลา hat horse หม้อ
ฮอตด็อกเตอร์
เกาะหมอ
ไก่
cock
dog
หมา
งู
snake
egg eye
ไข่ ตา
pen
ปากกาหนังสือ
book มือ
hand
โอ้โห
สุดยอดเนี่ยเขาจะประมาณเนี้ยครับผมรุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นอย่างนี้
ฮะ นี่ประมาณนี้ ฮะอย่างผม
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่มี
อ๋อ
นึกว่าจะได้พี่ยอด
นุ้ยนุ้ยโปรดิวเซอร์
โอ้พี่ยอดพี่แหม
อ๋อ
ตลกเลยสั่นเลยสั่นเลย
โปรดิวเซอร์
ยังแอร์
แอร์
แอะเร่งหน่อย
เร่งเร่งได้ไหม
โอ้ยืนมายืนหอบยืนหิ้วอยู่เนี่ย
เอามาถึงสองคนสุดท้ายกัสและออมเล็ตบ้างร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้าง
ครับ โอ้โหสนุกสนานมากเลยครับร่วมงานกับพี่ๆทุกคนน่ารักบรรยากาศในกองเห็นอย่างนี้ยังไงในกองเป็นอย่างนั้นและยิ่งกว่านั้นเลยครับผม
เออ
สนุกมากใช่ไหมเวลาเราเข้าฉากร่วมๆกันหลายๆคนนะน้องออมด้วยนี่ก็เป็นเรื่องแรกของน้องออมด้วยเหมือนกันนะครับผม
ตีกลองเก่งตีกลองเก่งตีกลองเก่ง
ยังไงครับพ่อ อ่า
เป็นมือกลองครับผม
แล้วไงฮะ จะจบมีอะไรหรือเปล่า
จะบอกน้องตีกลองเก่งแค่นั้น
อ๋อ คาดหวังนึกว่าพ่อจะมีอะไรอีก
ความ ความสามารถครับเอาตีทุกวัน
ไง
ยังไงฮะ
ก่อนหกโมงเขาก็ตี
ตีกลอง
ตีอะไร
ตีห้า
ได้พอเดียวกับตีลังกาเลย
เอาบอกพี่เข้าไปเลย
ก็ เรื่องนี้เรื่องแรกนะคะ ก็รู้สึกแบบว้าวมากๆเลยค่ะ คือพี่นักแสดงทุกๆคนนี่คือแบบตลกค่ะ คือวันๆนี่คือขำกันทั้งวันค่ะแล้วก็แบบ
ฮะ เออเชื่อแล้วเชื่อ ฮะ
ค่ะแล้วก็แบบจริงๆ การที่หนูได้มาทำอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกเป็น big step มาก เพราะว่าหนูเป็นมือกลองแล้วแบบรู้สึกนี่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ